สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีเมษคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะที่ทำให้เพื่อนๆค่ะกับหัวข้อที่ว่าข่าวดีของเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะก่อนสิ้นปีนี้จะมีข่าวดีอะไรบ้างนะคะก็สามารถดูได้ทั้งลัคนาเมษและก็ราศีแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยค่ะเพราะว่านี่คือคลิป เป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะขอให้คุณรู้ว่าคุณเป็นชาวเมษคุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้แล้วนะคะโอเคเราไปดูกันว่า ข่าวดีของคุณก่อนสิ้นปีนี้เพื่อนๆชาวราศีเมษจะมีนะคะข่าวดีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ว้าวมีไพ่ The World ขึ้นมาเลยนะคะเป็นไพ่แห่งความโชคดีนะตรงนี้ มีไพ่5ถ้วย Page of Wands แล้วก็8ถ้วยนะคะ King of Pentacles มีข่าวดีจริงๆนะเนี่ย1เหรียญว้าวโชคลาภนะคะโชคลาภก็มีนะก่อนสิ้นปีค่ะ4ดาบ โอเค4ดาบ แล้วก็จะเป็น3ถ้วย ข่าวดีจริงๆค่ะการเฉลิมฉลองนะคะไพ่ Hermit ไพ่ The Devil นะคะและใต้ไพ่ของเราเป็นอะไรเอ่ย9ดาบก็ไม่ต้องกลัวดาบกันนะคะเพราะว่า อาจจะเป็นอะไรที่หลุดพ้นนะคะจากเรื่องความเครียดความกังวลการนอนไม่หลับนะมีเรื่องให้คิดเยอะมากมายนะคะในช่วงจังหวะนี้เพื่อนๆชาวราศีเมษเนี่ยคือ9ดาบเนี่ยต้องบอกว่า นอนไม่หลับนะคะเครียดคิดเยอะคิดมากมีความกังวลใจหลายๆเรื่องชีวิตไม่มีความสุขเลยเห็นไหมคะจากไพ่ใบนี้สีหน้านี้ไม่ได้มีความสุขเลยหลายๆเรื่องรุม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 เล้าเล้านะคะทั้งรุมทั้งเล้าเข้ามาในชีวิตของคุณจนมีความรู้สึกว่า จะหันหน้าไปทางไหนดีมันมืดมิดมันมืดมนไปหมดเลยนะคะในตอนนี้ ทีนี้เนี่ยก่อนสิ้นปีเนี่ยคือต้องบอกอย่างนี้นะคะว่ามีไพ่ The World ขึ้นมาพร้อมทั้ง1เหรียญโอ้โหอะไรจะโชคดีขนาดนี้ ไพ่ The World หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณว้าวุ่นใจที่คุณมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องแก้ไขในชีวิตเช่นสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย5ถ้วยเนี่ยรู้สึกว่าคุณเบื่อหน่ายกับเรื่องราวในชีวิตของคุณเหลือเกินนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะในชีวิตของคุณเนี่ยคุณรู้สึกไม่อยากจะมองคุณรู้สึกไม่อยากที่จะรับรู้คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันท้อมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้รอให้คุณแก้ไขเต็มไปหมดเลย Page of Wands เนี่ยจากไพ่8ถ้วยเนี่ยมันส่งผลให้คุณเนี่ยเกิด คือไพ่ใบนี้ต้องบอกว่าพอมาอยู่ท่ามกลางไพ่2ใบเนี่ยคุณหมดแรงบันดาลใจอ่ะคุณหมดพลังคุณหมดแรงบันดาลใจจริงๆคุณเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจนะแล้วก็ชอบทำอะไรใหม่ๆชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอแต่สภาวะกดดันในตัวของคุณเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ อยากจะสนใจอะไรเลยคุณอยากอยู่กับที่นะคะถึงมีอะไรใหม่ๆเข้ามาก็อยาก จะปล่อยนะอยากจะวางนะไม่อยากถือมันไว้มันรู้สึกเหนื่อยมันรู้สึกท้อแปดถ้วยขึ้นมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะอยากจะละทิ้งทุกอย่างเลย กับตรงนี้แล้วก็เดินหน้าไปคนเดียวไปไหนก็ได้ไปปีกวิเวกไปนั่งสมาธิไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีใครรู้จักคุณนะ แต่สุดท้ายเราเชื่อว่าเพื่อนๆชาวราศีเมษอะทำไม่ได้หรอกค่ะมันก็อาจจะเป็นแค่ในเรื่องของความคิด ทีนี้ข่าวดีของคุณในก่อนจะสิ้นปีใช่ไหมคะ มีไพ่ Hermit ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธาพระเจ้า พระองค์ไหนพระองค์ไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดจะเป็นปู่จะเป็นท้าวเวสสุวรรณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดก็ได้ที่คุณศรัทธานะคะแล้วคุณได้ไปร้องขอเอาไว้นะคะ เชื่อว่าดวงชะตาของคุณจะเปิดแน่นอนก่อนสิ้นปีด้วยไม่ต้องรอปีหน้านะอันนี้คือก่อนสิ้นปีเลย King of Pentacles เนี่ยมองว่าคุณจะได้รับความโชคดีนะจะมีใครบางคนนะคะนำเงินทองนำเงินก้อนใหญ่ คุณอาจจะเรียกว่าคุณอาจจะได้ทำงานอะไรเอาไว้หรือว่ามีเงินที่ใครค้างคุณอยู่เนี่ยแล้วคุณยังไม่ได้รับแล้วรู้สึกว่ามันเบื่อหน่ายอ่ะมันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้รับเนี่ยคุณจะได้รับข่าวดีจากคนคนนี้นะคะคนคนนี้เขาจะได้นำเงินนำทอง ของคุณน่ะหรือการเงินที่คุณรอคอยเนี่ยมาส่งข่าวให้คุณได้รู้และเป็นปีที่ก่อนสิ้นปีเนี่ย สำหรับไพ่ปีนี้นะบ่งบอกว่าคุณจะได้รับเงินทองก้อนใหญ่ของคุณที่คุณได้ทำงานมานะคะ แล้วที่มันยังไม่ได้ที่มันยังค้างอยู่และก็คุณมีโอกาสจะถูกรางวัลใหญ่หรือมีลาภลอยก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตของคุณไม่ว่าจะทางใดก็แล้วแต่นะคะ คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเพื่อที่จะเอามาเคลียร์ปัญหาเคลียร์ชีวิตของคุณนะคะได้อย่างทันท่วงทีก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะบีบคั้นคุณมากจนเกินไปทำให้คุณรู้สึกแย่เนาะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วนะตรงนี้เหมือนจะไม่ไหวอะค่ะแล้วก็สี่ดาบเนี่ยขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่า ครึ่งปีหลังเนี่ยคุณอาจจะ เมื่อคุณได้แก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยคุณอาจจะหยุดคิดคุณอาจจะหยุดนิ่งคุณอาจจะใช้สติใช้สมาธิ กับการดำเนินชีวิตของคุณในปีหน้าหรือว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ จะต้องใช้สติมากๆกับการวางแผนดำเนินชีวิตวางแผนชีวิตใหม่ที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องคิดนะว่าทำไมชีวิตคุณถึงได้ผิดพลาดขนาดนี้เกิดจากอะไรเพราะอะไรคุณต้องมาใคร่ครวญแล้วล่ะคุณต้องคิดแล้วล่ะว่าเกิดจากอะไร นะคะแล้วลองดูซิว่ามันผิดพลาดจากอะไรเรารอบคอบไหม เรามั่นใจในตัวเองเกินไปไหมหรืออะไรก็เพราะว่าราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่บางทีเนี่ยมั่นใจตัวเองจนเกินไปใครคิดใครเตือนหรืออะไรประมาณนี้บางทีก็ไม่ค่อยฟังอาจจะดูหัวดื้อนิดนึงเนี้ยค่ะแต่ว่า มันก็คือบทเรียนแต่สุดท้ายแล้วเพื่อนๆชาวราศีเมษก็เป็นคนดีเป็นคนที่เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาสิ่งที่คุณเชื่อก็คือในพระเจ้าในปาฏิหาริย์ในชีวิต ซึ่งก็มองว่า จะเปิดดวงชะตาให้คุณแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นได้มอบ แสงสว่างให้กับคุณนะคะ มอบ เขาเรียกว่าขอพรเนี่ยที่คุณได้ขอพรไว้ท่านก็ได้มอบโชคได้มอบพรนั้นกลับคืนสู่คุณเนาะในเรื่องของสามถ้วยบ่งบอกว่าเพื่อนๆชาวราศีเมษจะมีการเฉลิมฉลองจะมีสิ่งที่ยินดีดีใจเหมือนกับชีวิตได้หลุดจากบ่วงมารผจญนะคะหลายๆหลายๆมารเลยคุณอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรคุณอาจจะมีใครที่คอยแบบตาม จี้ตามจิกตามอะไรคุณอยู่ก็แล้วแต่นะคะก็ถือว่า ก็ไม่รู้ว่าคุณก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้คุณก็คือมันเหมือนกับว่าเราได้ไปทำอะไรไว้นะคะช่วงเวลานี้เมื่อคุณได้รับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อคุณได้รับความกดดันเมื่อคุณได้รับอะไรบางอย่างจากเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้คุณได้กระทำอะไรไว้นะคะก็ต้องยอมรับมันแต่เชื่อว่าคุณมีทางออกอย่างแน่นอนค่ะ คุณก็จะหลุดพ้นเมื่อคุณได้การเงินของคุณมาคุณได้โชคลาภคุณได้เงินก้อนใหญ่มาเคลียร์ชีวิตของคุณเนี่ยให้สว่างไสวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณก็จะหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะโอเคไหมทีนี้ไพ่ The World เนี่ยบ่งบอกความเป็นตัวตนคุณว่าก่อนสิ้นปีนี้คุณอาจจะมีการเดินทางไกลนะคะไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวไปต่างประเทศหรือชีวิตของคุณจะสมบูรณ์แบบ การเรียนรู้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่า เมื่อจัดการกับปัญหาทุกอย่างคุณจะรู้สึกว่ามันเบาตัวนะมันรู้สึกสบายมันอิสระมันโล่งฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรใหม่ๆของคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเกิดการสมบูรณ์แบบคำว่าสมบูรณ์แบบก็คือคุณได้เรียนรู้อะไรมามากมายแล้วต่อไปนี้ก้าวต่อไปของคุณนะ คุณจะก้าวต่อไปอย่างระมัดระวังคุณจะไม่ให้ผิดพลาดอีกนะคะโอเคทีนี้เราไปดูกันว่าไพ่ Oracle Card นะคะอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวราศีเมษบ้าง ก็มีไพ่เตือนใบหนึ่งนะคะขอให้คุณเนี่ยดำรงชีวิตต่อไปด้วยสตินะคะแล้วก็ความคิดอะไรให้ละเอียดรอบคอบนะก่อนจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยคิดตระหนักดีๆเนาะ ไพ่อยากบอกอะไรคะ ที่ผ่านมาในชีวิตของคุณนั้นคุณเจอเรื่องยากนะคะเพราะว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนั้นก็น้อยนะที่จะจริงใจกับคุณจริงๆบางคนก็เป็นการสวมหน้ากากเข้าหากันกับคุณนะคะเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ชีวิตของคุณน่ะต้องพบเจอกับสิ่งที่หรือเรื่องราวที่มันยากลำบากนะคะ แล้วก็ สำหรับไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า สุดท้ายแล้วคุณจะหลุดพ้นนะคะจากคนที่ไม่ปรารถนาดีกับคุณแล้วคุณจะรู้ว่าใครที่ปรารถนาดีกับคุณหวังดีกับคุณจริงๆคุณจะคัดกรองคุณจะรู้ว่า ใครที่ ดีกับคุณจริงๆนะคะมันเหมือนกับเป็นการคัดกรองเพื่อนคัดกรองคนในชีวิตของคุณด้วยเนาะ คุณจะได้รับชัยชนะนะคุณจะหลุดพ้นแล้วก็ได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณแล้วคุณก็จะไปต่อได้อย่างสวยงามค่ะคุณจะพิสูจน์ตัวเองได้ว่าคุณสามารถที่จะผ่านสถานการณ์นี้ได้นะคะ ชีวิตของคุณจะเติบโตจะก้าวหน้าจะเรียนรู้คุณกำลังจะ ก้าวเข้าไปสู่ในโลกใบใหม่ของคุณโลกใบเล็กๆที่คุณจะเริ่มต้นใหม่คุณอาจจะมีโลกอดีตของคุณนะคุณอาจจะมีโลกใบใหญ่คุณอาจจะมีธุรกิจใหญ่คุณอาจจะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่นะคะและมันไม่ประสบความสำเร็จ คุณเจอแต่อะไรที่มัน ความทุกข์อะเนี่ยที่มันเป็นเก้าดาบเนี่ยคุณอาจจะหันหลังให้กับโลกเก่าๆของคุณอาชีพเก่าๆของคุณหรือว่าสิ่งเก่าๆที่ไม่สามารถนำพาให้คุณเนี่ยไปพบเจอกับความสุขได้เลยนะคะคุณกำลังจะมีโลกใบใหม่นะคะโลกเล็กๆคุณจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆแล้วค่อยๆโตอีกครั้งนะคะเพื่อนๆชาวราศีเมษโอเคไหมคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่คุณจะปลดล็อกตัวเองนะคะก้าวออกมาจากสถานการณ์ที่ลำบากใจอึดอัด เจ็บปวด แล้วก็การเริ่มต้นชีวิตใหม่ชัยชนะเป็นของคุณคุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะกับโลกใบเล็กของคุณแล้วค่อยๆโตไปเป็นโลกที่ใบใหญ่อีกครั้งหนึ่งอีกเขาเรียกว่า จะต้องมาเริ่มต้นใหม่แล้วค่อยๆเติบโตขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะชีวิตของคุณนะคะโอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะและเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับฟังอย่าลืมนะคะถ้าชอบก็เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ